สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับเนาะ จัดให้อีกเหมือนเดิมโปรสิบสอง สิบสอง <laughs> เมื่อวานก็โปรสิบสอง สิบสอง วันนี้เราก็มาซ้ำโปรนั้นแหละ โปรสิบสอง สิบสอง นั่นแหละนะครับ นี่ครับผมขอแจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งขอเหมาเหมา ห้าสิบบาทนะครับ แบบโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมาหกสิบบาทนะครับ ค่าส่งผมขอเหมาเหมาแล้วกันเนาะ จะรับกี่ต้นก็เหมาเหมาห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้ารับเยอะนี่ค่าส่งก็เป็นร้อยเหมือนกันแหละ แต่ไม่เป็นไรเนาะคนละครึ่งทาง <laughs> แต่ถ้ารับต้นเดียวก็ก็คุ้มอยู่ <laughs> พูดยังไง นี่ครับผมต้นนี้ที่เห็นนี่เป็นบอนสีศิลาหุ้มทองแผงนะครับ แผงเหลืองนะครับนี่ สวยงามมากแล้วพอกัดสีแล้วมีสีขาวเข้านี่ สวยครับผมนี่ครับศิลาหุ้มทองแผงเหลืองนะครับ นี่ สวยงามเลยทีเดียวดูครับผม <laughs> ต้นนี้ไม่ได้ขายนะ ต้นนี้เอามาอวด <laughs> เอาครับผมเดี๋ยวเราไปดูครับว่าวันนี้ผมมีอะไรแบ่งปันบ้างนะครับ มาครับผมทุกท่านต้นแรกนะครับ เป็นบอนสีที่มีชื่อว่า บอนสีไก่บ้านนะครับ นี่ไก่บ้านของผมเองโอ้ดูใบนี้ฮาร์ป ใบนี้ฮาร์ปนะครับอือหือนี่ครับผม บอนสีไก่บ้านนะครับ เป็นบอนสี ลูกไม้จากสวนเบิดชัยเอง <laughs> นี่ครับ เป็นไม้ดำแดงนะครับเนาะดำดำแดงแดงนะครับ ดูความด่างของเขาสวยมาก ต้นโตนะครับ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผม นี่ครับบอนสีไก่บ้านกระถางนี้ ขอในราคา โปรสิบสอง สิบสอง เนาะ เอาไปที่ สามร้อย บาท สามร้อย บาทนะครับ กับบอนสีไก่บ้านเนาะไม่มีในตลาดนะครับ <laughs> ดูครับดูเม็ดของเขา แล้วก็ความด่างเป็นเม็ดสีแดงนะครับ พื้นใบ อ่าเขียวเข้มนะครับ เดี๋ยวถ้าแก่ๆมาจะออกสีดำๆนะครับ ออกดักๆดำๆแล้วใบนี้คือด่างฮาร์ปเลย เป็นบอนด่างแดงนะครับ นี่ครับกับบอนสี ไก่บ้านนะครับ กระถางนี้ขอที่ สามร้อย บาทนะครับผมไก่บ้านนะครับ ต่อไปครับบอนสีต้นต่อไป เอาต้นเล็กบ้าง ต้นเล็กบ้างเนาะ นี่ ถามหากันมาเยอะมาก <laughs> นี่ครับ เทพอักษราใครที่แบบอยากลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับแต่เขามีเขียวแล้วนะดูทุกท่าน นี่ครับอันนี้ก็เขียวนะแต่อันนี้มันอาจจะเผือกไปหน่อย <laughs> เทพอักษรากระถางนี้เมื่อวานมีคนถามหาเยอะมากนะครับเนาะบอนกาบนะครับช่วงนี้บอนกาบกำลังมาแรงเลยกับเทพอักษรากระถางนี้ใครอยากจะทดลองฝีมือในการเลี้ยงบอนสีเอาต้นนี้ไปนะครับนี่ ผมจัดให้ในราคา อ่าราคาเท่าไหร่แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทสำหรับบอนสีเทพอักษรากระถางนี้นะครับ แปดสิบบาทนะครับทุกท่านดูความด่างของเขา เขียวเหลืองนะครับ <laughs> อันนี้ขาวเผือกไปหน่อยเดี๋ยวเอาไปลุ้นใบใหม่นะครับใบต่อไปน่าจะสวยใบต่อไปน่าจะสวยเพราะว่า อันนี้เป็นใบล่าสุดนะครับออกมาแล้วสวยนะครับเทพอักษราเนาะ ต่อไปครับผม นี่เอาเบาๆไปก่อน นี่ครับมณีล้อมเพชร <laughs> โปรสิบสอง สิบสองวันนี้จัดให้เลยครับมณีล้อมเพชรนะครับกระถางสี่นิ้วใบดกๆฟอร์มสวยๆต้นโตๆดูครับผมนี่ใบดกมากเนาะ นี่ครับใบนี้เดี๋ยวเวลาส่งไปอาจจะได้เด็ดนะครับเพราะว่าน้องอาจจะทิ้งใบเพราะว่าเป็นใบแก่แล้ว นี่ครับอันนี้ก็เริ่ม อันนี้ก็เริ่มด่างมาแล้วนะครับนี่ มณีล้อมเพชรกระถางนี้นะครับหน้า original original นี่ครับผมสวยๆเลยครับหน้าแดงเอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทสำหรับกระถางนี้นะครับนี่ นะครับ หน้าไม้ก็ตามในคลิปเลยนะครับส่งหน้าไม้ตามนี้เลยตรงปกแน่นอนนะครับไม่มีจกตาแน่นอน ขายในคลิปขายต้นไหนส่งต้นนั้นเลยนะครับนี่ครับมณีล้อมเพชรห้าสิบบาท ต่อไปครับผม บอนสีนี่ครับ เพลงของคาราบาวเลยบอนสีต้นนี้ มหาลัยมหาหลอก เด็กหญิงบ้านนอกเด็กชายบ้านนา <laughs> ร้องก็ผิด ร้องสลับเขาอีก นี่ครับผมมหาชัยนะครับนี่เป็นบอนป้ายในตำนานเลยมหาชัย สวยๆครับ มหาชัยกระถางนี้ ขอในราคา หกสิบบาทแล้วกันนะครับสำหรับมหาชัยกระถางนี้นะครับแดงป้ายสวยแล้วดูกัดสีมาสวยมาก หกสิบบาทครับสำหรับ มหาชัยกระถางนี้เนาะกระถางสี่นิ้วนะครับ สวยๆเลยครับผมมหาชัยหกสิบบาท ต่อไปครับผม เอาลูกไม้ไหมลูกไม้ต้นนี้แปลกเป็นลูกไม้กาบนี่ แล้วดูสี ม่วงนะครับทุกท่านนี่ไม่ใช่ชมพูนะม่วงอันนี้ส้มนะครับ เป็นลูกไม้นะครับเนาะลูกไม้จริงๆเป็นลูกไม้กาบนะครับแต่ตอนนี้เหมือนจะกาบหลุด <laughs> แต่สวยมากครับผมดู ความสวยของเขาอันนี้ผมแยกหน่อมานะครับแยกหน่อนะครับแล้วดูใบ โอ้มีสีส้มอ่ะส้มเขียวแล้วอันนี้คือม่วง ม่วงนะครับนี่ ด่างสวยงามมากลูกไม้กระถางนี้ขอที่หนึ่งร้อยบาทนะครับลูกไม้ไม่มีในตลาด <laughs> ไม่มีในตลาดไม่มีในตลาดแต่มีในห้างสรรพสินค้า <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่น ไม่ค่อยมีไม่มีเลยแหละผมก็ไม่เห็นเลยแหละนะครับอันนี้ถ้าใครชอบแบบสายแปลกๆชอบสะสมที่แบบไม่เหมือนใครก็เอาต้นนี้ไปผมให้หนึ่งร้อยบาทนะครับในราคาหนึ่งร้อยบาทแยกหน่อด้วยเป็นไม้แยกหน่อนะครับเนี่ย แยกหน่อมาสวยๆเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับลูกไม้ ต่อไปครับผม เพชรพระนครกระถางนี้ คือแจ่มอ่ะ คือว้าวอ่ะครับทุกท่านนี่ แจ่มว้าวมาก แจ่มแจแดมแจ่มว้าว <laughs> นี่ครับผม เพชรพระนครนะครับสำหรับกระถางนี้ครับอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับสี่ใบ ด่างสวยๆมาเลยนะครับเพชรพระนครกระถางนี้ขอที่หนึ่งร้อย สามสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับดูความด่างของเขา เพชรพระนครกระถางนี้ด่างสวยอะ แล้วด่างสวยมากนะครับเนาะอันนี้เข้าส้มเข้าแล้วนะครับเนาะ หน้าส้มแล้วดูใบนี้อือหือเหลืองอ่อย <laughs> เหลืองอ่อยเลยนี่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับสำหรับกระถางนี้กับเพชรพระนคร ใครพลาดนี่ บอกเลยว่า มันมีต้นเดียวนะครับเนาะไม่มีเพิ่มแล้วนะครับนี่คัดหน้าสวยๆมาแบ่งให้เลย ในโปรสิบสอง สิบสองอีกวันหนึ่งนะครับนี่ จัดไปหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ต่อไปครับผมเจ้าสาว เจ้าสาวกระถางนี้ต้นโตเลยนี่ ดูเดี๋ยวขอยืดกล้องขึ้นอีกนิด อ่า เจ้าสาวต้นโตโตดูครับผมอวบอวบนี่ โตโตเลยนะครับป้ายมาแล้วป้ายสวย เจ้าสาวกระถางนี้ขอในราคา โอ้เขาเจ้าสาวเขาขายกันเป็นร้อยนะ เบิดชัยเอาเจ็ดสิบบาทพอไหมผมขอเจ็ดสิบบาทนะครับต้นนี้สวยโอ้หลอดใหม่มาแล้วนี่ ต้นนี้สวยป้ายสวยแล้วด้วยนะครับผมขอเจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับเจ้าสาวนะครับนี่ เจ้าสาวเจ็ดสิบบาท แล้วก็ผมมีเจ้าสาวอีกต้นหนึ่ง นี่ เจ้าสาวต้นนี้นะครับเนาะมัน มันเหลือเมื่อวานแหละ คือมันเหลืออยู่ต้นหนึ่งถามใครก็ไม่เอาเพราะว่ามันจะมีค่าส่ง <laughs> คือมันเหลือต้นเดียวไงเมื่อวานต้นอื่นมันไปกันหมดก็เลยอ่ะวันนี้เอามารวมให้นี่ครับสี่สิบบาทเจ้าสาวกระถางนี้แต่เดี๋ยวก่อน รับเจ้าสาวสองต้นนะครับเอาไปในราคา เท่าไหร่ดี สองต้นนี้ผมขอ หนึ่งร้อยบาทนะครับสองต้นนี้หนึ่งร้อยบาทนี่เจ้าสาวหนึ่งร้อยบาทนะครับสองต้นนี้เนาะ นี่ครับ สองต้นเอาไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับเจ้าสาว เอาไปเป็นคู่อ่ะสงสารเขาอันนี้เป็นเจ้าสาวอันนี้เป็นเพื่อนเจ้าสาว <laughs> สงสารเขาเนาะหนึ่งร้อยบาทครับคู่นี้นะครับ ต่อไป ต่อไปขายอะไรอีก <laughs> มา หลวงตาเมืองต้นใหญ่ๆนี่ โอ้โหหลวงตาเมืองแผง ต้นใหญ่นะครับเนาะ หลวงตาเมืองแผงต้นใหญ่นี่ ดูความด่างความแผงของเขา กระถาง ห้านิ้วอันนี้กระถางห้านิ้วนะครับทุกท่านต้นโตต้นโตละ นี่จิกที่ผมคุมใบมันนะมันทิ้งใบผมก็เลยคุมใบมัน นี่มันเลยออกมาด่างสวยเลยนะครับ หลวงตาเมืองแผงกระถางนี้ เอาไปที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม หลวงตาเมืองแผงกระถางนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเอาไปเลยนี่สวยด่างสวยด้วยรับรองว่าสวยเนี่ยถึงจะมีสองใบแต่หัวใจน้องสวยนะจ๊ะ <laughs> คารมคมคาย มีคารม <laughs> นี่ครับผมหลวงตาเมืองแผลงนะครับย้ำว่าแผลงกระถางนี้เอาไป หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต้นโต อ่ะ ต่อไปครับผม ลืมกันหรือยัง กับบอนสีกระถางนี้ ท่านลืมไปแล้วหรือยัง ท่านลืมเขาหรือยัง <laughs> เมื่อก่อนเขาเทพมาก พระนครนะครับเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน พระนครนี่ ทุกท่านพระนครสวยป้ายสวยใบกลมบล็อกนะครับไม้นอกตู้น่าจะเริ่มมีหัวแล้วล่ะดูจากลักษณะเพราะว่าปลูกมานานละ ประมาณเกือบปีแล้วนะครับต้นนี้เป็นปีนู่นหรอมั้ง นี่ครับพระนครต้นนี้นะครับเนาะ ขอที่หนึ่งร้อยบาทสำหรับพระนครใครยังไม่มีพระนครเอาไปเลี้ยงนอกตู้สวยๆได้เลย ใบกลมๆนะครับ พระนครมาจากไหนแผงมาจากนางไหมนั่นแหละ นางไหมนางไหมเขาใบไม่กลมพระนครเข้าใบกลม <laughs> ก็เลยกลายเป็นพระนคร <laughs> นี่ครับหน่อเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวแถมให้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยเดี๋ยวแถมให้ <laughs> นี่ครับผม กระถางนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทสำหรับพระนครนะครับ ต่อไปครับ สองต้นสุดท้ายวันนี้อ่ะ เมื่อวานก็มีคนถามหาอยู่ เพชรเมืองนนท์กระถางนี้นี่เพชรเมืองนนท์กระถางนี้ครับผมต้นโตโตอวบๆเลยดูทุกท่าน เป็นไม้แยกหน่อเป็นไม้แยกหน่อนะครับต้นนี้ด่างสวยใบนี้ด่างฮาบเลย เพชรเมืองนนท์กระถางนี้นะครับ ขอในราคาต้นใหญ่เนาะใหญ่กว่าเมื่อวานต้นใหญ่กว่าเมื่อวานอันนี้ขอหกสิบบาท หกสิบบาทนะครับต้นใหญ่กว่าเมื่อวานนี้ เพชรพระนครเอาไปเลี้ยงกันได้ด่างสวยด่างฮาบอันนี้คือว่าเหลือง <laughs> อันนี้ด่างฮาบเลยนะครับเนาะเออเพชรพระนคร เพ <laughs> ชรเมืองนนท์สิ แม่พูดผิดพูดถูกเพชรเมืองนนท์เอาไปหกสิบบาทนะครับกระถางนี้ ต้นโตเลย อ้าวต่อไปต้นสุดท้ายของวันนี้นี่ ตับ อ่าตับอะไรนะ <laughs> อยู่ในตับอันนั้นอ่ะไก่ทองอ่ะนี่ สวยๆเลยต้นนี้ดูสูงสูงสวยๆใหญ่ๆเท้ารำไพทุกท่าน เท้ารำไพกระถางนี้ต้นโตดู เป็นไม้แยกหน่อนะครับเท้ารำไพเป็นไม้แยกหน่อ นี่ดูหลอดใหม่มาเขียวแดงมาละ นี่ ป้ายสวยครับผมเท้ารำไพกระถางนี้ ขอที่แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทครับผมเท้ารำไพไม้นอกตู้สวยๆนี่ต้นโตๆเลยส่งลำบากนะต้นแบบเนี้ยแต่พอไปถึงนี่เอาไปเลี้ยงนี่สวยรอดแน่นอนนี่ครับ เท้ารำไพ นี่กระถางนี้เอาไปที่ แปดสิบบาทนะครับเอาละครับวันนี้ก็ หมดแล้วนะครับสำหรับบอนสีเบิดชัยที่ทำการแสดงหน้ากล้องวันนี้นะครับ <laughs> แต่อยากแนะนำให้เอาบอนสีต้นนี้ไปนะครับเนี่ย ไก่บ้านเนี่ยสามร้อยคุ้มนะครับโปรโมชั่นให้เลยวันนี้ นี่ครับต้นโตๆเลยเนาะใครสนใจบอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยครับทุกท่าน วันนี้เบิดชัยจัดให้นะครับรอบส่งเมื่อวานส่งให้วันนี้แล้วนะ เมื่อวานก็ส่งให้วันนี้นะครับส่งวันต่อวันเป็นรอบส่งพรุ่งนี้นะครับโอนหรือเก็บเงินปลายทางบอกนะครับบอกเบิดชัยได้เลยถ้าโอนนี่ส่งให้วันถัดไปเลยนะครับแต่ถ้าท่านไหนไม่สะดวกให้ส่งก็ฝากไว้ก่อนส่งวันนั้นวันนี้ได้นะจ๊ะ เอาละครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับลากันไปก่อน สวัสดีครับ